ใครอยากรู้ว่าการสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์จะดีกว่าเร็วกว่าการสร้างด้วยมือบนกระดาษอย่างไร เชิญมาทดลองใช้งานโปรแกรมและเครื่องวาดแพทเทิร์นตัดกระดาษแข็งของเราได้ครับ เราสอนการใช้งานให้ทุกท่านฟรีถึงโรงงาน เชิญทุกท่านมาดูและสอบถามรายละเอียดทุกขั้นตอนได้เลยครับ ราคาเราเริ่มต้นที่หลักหมื่น สร้างผลกำไรให้ท่านหลักล้าน ทำงานได้สะดวกรวดเร็วทันสมัยราคาถูก เรามาช่วยทุกท่านเป็นที่ปรึกษาการเปลี่ยนแปลงจากการสร้างแพทเทิร์นด้วยมือบนกระดาษ มาเป็นการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ รวมถึงช่วยทุกท่านให้มีเครื่องจักรการเมนต์ครบวงจร เราเป็นโรงเรียนสอนสร้างแพทเทิร์นด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์โดยตรง รวมถึงการนำเข้าเครื่องจักรการเมนต์ครบวงจร และสอนการใช้งานให้ท่าน จนสามารถใช้งานได้คล่อง และมี บริการหลังการขาย เราจะดูแลท่านตลอดเวลา เรามีทีมงานคอยช่วยเหลือท่านตลอดเวลา ตอนนี้ทางโรงเรียนสอนสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์เปิดโอกาส ในช่วงวิกฤตเช่นนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการและผู้ที่ว่างงานทุกท่านได้มีความรู้ในสายงานด้านอาชีพเกี่ยวกับสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ ตอนนี้เป็นเวลาทองครับ เพราะทุกคนช่วงนี้มีเวลาว่างเยอะจากวิกฤตโควิด -19 เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ มาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้านแฟชั่นเสื้อผ้า และการสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อนำไปพัฒนาธุรกิจของเรา หรือผู้ที่คิดจะทำอาชีพใหม่ หรือผู้ที่ไม่รู้จะเริ่มต้นอาชีพไหนแล้ว อาชีพด้านเกี่ยวกับแฟชั่นเสื้อผ้ายังไปต่อได้ครับ ตราบใดที่คนเรายังใส่เสื้อผ้า ธุรกิจด้านนี้ยังก้าวหน้าต่อไปได้ครับนำเวลาช่วงนี้มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับพอจบวิกฤตโควิด -19 แล้ว เราจะได้นำความรู้ที่มาศึกษานี้ไปต่อยอดธุรกิจเดิมของเรา หรือจะสร้างธุรกิจใหม่ให้เจริญก้าวหน้าทันต่อยุค 5G ก็ได้ครับ สมัยนี้อะไรต้องรวดเร็วทันใจ มามัวทำอะไรแบบเดิมๆไม่ได้แล้วครับ เราเปิดสอนด้าน สร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ เกรดไซส์และวางมาร์ค สอนการใช้งานเครื่องวาดแพทเทิร์น กระดานสแกน แพทเทิร์นจากกระดาษไปสู่ดิจิตอลด้วยคอมพิวเตอร์ และโปรแกรม 3D Fitting เสมือนการ สวมใส่เสื้อผ้าจริงบนหุ่นโมเดล 3D